95% เป็นชาวต่างชาติเด้
ป๊อด นี่คือเมืองไทย ครูเกียร์จับนิดนึง
บอกกันเลยว่าสวรรค์บนดิน
มีจะเทนไอ้เนาะเขาเฮ็ดหยังหั่น
นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยว
ป้าถูกไอ้น้องอยากถ่ายคลิป
มาคั่วมา
ครูเกียร์ครูเกียร์เบิ่งดูคนน่ะหลายหลาย เกียร์
ฟังนี่คั่ว
ถ่ายซอกกระตากันเยอะยากยากเลย
อันไหนก่อนนะ
ซอกถังกินเยอะยากยาก
สอบทั้งเฮียยากยากไปเดี๋ยวพาไปเห็นบ่
ไปไอ้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำบายดีพี่น้องนะฮะวันนี้บ้าโบจะตามหานะฮะครูอ้อนะฮะครูอ้อที่นัดกันไว้นะครูอ้อเดินทางมาจาก ประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะจะมาชม ขบวนเรือนะฮะพยุหยาตราชลมารคทางเรือนะครับ ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่หน้าวัดพระแก้วนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะฮะตามหาครูอ้อจากลาวนะฮะซึ่งนัดกันไว้นะครับอยู่ที่ ท่าเรือท่าช้างนะครับ บ่ฮู้ว่าครูอ้อเพิ่นจะมาถึงหรือบ่ ก็ต้องลองเบิ่งนะฮะว่าครูอ้อจะใส่ความสามารถในการเดินทาง มาถึงบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าการเดินทางของประเทศไทยนะของเมืองไทยคือแต่ว่า ถ้าเฮารู้จักทางเนี่ยก็ถือว่าสามารถมาถึงมาได้นะฮะ เป็นภาพบรรยากาศนะฮะช่วงเช้าๆนะฮะของวันที่ 27 นะครับ นักท่องเที่ยวบอกได้เลยว่าเยอะมากครับพี่น้องครับส่วนหลายจะเป็นชาวต่างชาติ 95% นะครับ ครูอ้อสบายดีขออนุญาตถ่ายคลิปนะฮะ
โอ้ยสบายด
โอ้สมบูรณ์พอกันครับครูอ้อจะโดนนะครับฝากเนี่ย
ี โอ้
เอาถามก่อนขึ้นมาถือ
<sighs> ถามเข้ามาไอ้ เป็นอะไรซอกหาไอ้
อันนี้คือประตูทางออกวัดพระแก้วนะเป็นประตู วิมานเทเวศนะฮะส่วนประตูทางเข้าจะเป็นฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นเลย
โอ
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสนามหลวงเนี่ย
้
ตรงนั้นจะเป็นท่าเรือท่าช้าง
ไอ้มาน้ำไอ้
ฝั่งนั้นจะเป็นท่าเรือท่าช้างที่นักท่องเที่ยวนะเฝ้ารอที่จะชมขบวนพยุหยาตราชลมารทางเรือ เอ้าถามภายในมาทางขึ้นมาถึงเนี่ย
ถามไอ้ทหารไอ้ตำรวจ <laughs> หูผู้ใดถามเห็นผู้ใดก็ถามผู้นั้นเลยไอ้ นี่เอาครูเกียร์ครูสาวลาวมาพร้อมครูเกียร์
ครูเกียร์ สบายดีครูขออนุญาตเนี่ยทักทายสบายดีครู
อันนี้
อ๋อไม่ละ
มาจักเทือแล้วมาประเทศไทยจักเทือแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ที่ได้มาเห็น
เป็นไงประทับใจป่ะครู
สุดยอด <laughs> เมื่อวานนี้พาไปเบิ่งทะเลปอดปดเกิบมาแต่ไกลเลย
เบิ่งทะเล
<laughs> แล่นไปหาทะเล
เกือบเอาเกือบ
อ่ะ
<laughs>
หลังจากที่เราไม่ได้พ้อกันตอนนั้นจักเดือนไหนครูออกแยกกัน
ตั้งแต่เดือน8 เนาะ
เดือน 8 สิงหา
8เดือน 9เดือน10สิงหาเนาะ
ตอนนี้ตุลาแล้วนะฮะก็คือว่า
2 เดือน 2 เดือน3เดือนแหละเนาะไอ้เนาะจะเข้า3เดือน
2 เดือน นัดกันไว้ ถามในมื้อนี้ตั้งใจมานี่เดินทางมาจากลาวนี่มาเฮ็ดอีหยัง
แม่น จุดหมายปลายทางก็คือเฮาอยากไปเบิ่งเฮือสุพรรณหงส์ไอ้
โอ้โห
อยากเบิ่งพ่อหลวงนั่งเรือ อยากเห็นสุดๆเลย
ก่อนที่จะไปเดี๋ยวบาวโบจะพาครูออกไปพักค่อยที่ชั้นใต้ดินก่อนเนาะ
อยู่ไส
หน้าวัดพระแก้วแล้วก็จะไปนั่งแอร์เย็นๆแล้วจังคอย ไปท่าเรือท่าช้างเห็นบ่ห้องน้ำนะ เห็นบ่
อ๋อ
บ่มีหน้าจอเด้ ครูอ้อมาฟังนี่ครูอ้อเขาจะเดินทางไปฟังนนไปหน้าวัดปะไปฟังนี่
ใส เดี๋ยวถ้าครูเกียร์ให้ตัว
ฮะ
ครูเกียร์เอ้ย
ไปจะหลงทางบ่
เกียร์ เมียน สองคนนี่ลงทางเดียวกว่าจะได้จวบอ้ายมือนั่นก็ยังพลาด <laughs> มือนั่นมือมามือทำอิฐหัน
เป็นจังได เห็นแค่กำแพง
อัง
ครูอ้อฮูบอพระแก้วมรกตอยู่ด้านในเด้
เวอร์วังอลังการ น้องบ่สบายน้องอยากเข้าไปกราบไหว้พระองค์สุด
โอเค เข้าใจเข้าใจ
มื้อนี้นะบ่สบายแต่ก็ว่า
ไป ตั้งใจมาก็ต้องมาเนาะ
ตั้งใจได้มาแล้วก็ต้องได้มา
ครูมาเบิ่งนี่คุณนักท่องเที่ยวมาครู
เขาเฮ็ดหยังหั่น
นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยว
ป้าถูอ้ายน้องอยากถ่ายคลิป
มาครูมา
ครูเกียร์เบิ่งดูคนน่ะหลายหลาย เกียร์
ฟังนี่ครู
โหคนหลายไทยหลายว่าเนาะอ้ายเนาะ
95% เป็นชาวต่างชาติเด้
ป๊อด นี่คือเมืองไทย ครูเกียร์จับนิดนึง
บอกกันเลยว่าสวรรค์บนดิน
มีจะเทเนาะอ้ายเนาะ
สวรรค์บนดินของเมืองไทยเอาครูเดี๋ยวบาโบจะพาครูไปฟังทีเป็นมุ่งเหม็นวัดพระแก้วเนาะทำงามสวยๆนะ
เกียร์
พร้อมหรือยัง
สอบกระตากขี้เหงื่อแล้ว
อยู่ไทยซอกกระตากเยอะยากยากเลย
อันไหนก่อนนะ
ซอกถังกินเยอะยากยาก
สอบทั้งเฮียยากยากไปเดี๋ยวพาไปเห็นบ่
ไป
พาครูไปตรงหน้าวัดพระแก้วเนาะ
ว่าจะใส่เสื้อสีเหลืองเมื่อวานนี้ไป ต่างคนก็ต่างบ่สบายนี่ก็บ่สบายก็ตั้งใจ
โอ้ยไปเล่นทะเลบ่ตากแดด เป็นเรื่องของผู้หญิงเนาะ
แมนเรื่องของผู้หญิง
เรื่องของผู้หญิงนะมันสามารถอธิบายได้ยากนะฮะเข้าใจนะเข้าใจ จากจุดนี้นะก็จะมี จุดนี้จะพาครูไปจุดนี้
เห็นบนเทียมเกียร์
วันนี้ก็จะ
เบิ่ง
มา พาคู่เกียร์เนาะสบายดีคู่เกียร์
แมน
สบายดี
ตั้งใจมาจากลาวเลยตัวนี้
ตั้งใจมาโดยตรงไม่เคยเห็นจ้าเถื่อ
คู่เกียร์เห็นมอฟังนี่
สุดยอดเลย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัดพระแก้วเด้
อ๋อวัดพระแก้ว
คู่เกียร์ว่าวัดพระแก้วเนี่ยจะมีพระแก้วมรกตที่ประดิษฐานอยู่ด้านในเด้
อันนี้แหละไอโบที่ลมให้ฟังตลอด
อันเขาจะให้เราไปดูไหมอยากเห็นมากเลย
คือสำหรับชาวต่างชาตินะจะมีค่าเข้าชมคนละ500 บาทแต่สามารถเข้าชมฟรีได้เฉพาะวันสำคัญสำคัญของประเทศไทย
โอ้แสดงว่ามื้อนี้บ่ฟรี
อ๋อ
วันนี้บริเข้าฟรี
มื้อนี้มันไม่ให้เข้าฟรีเราจะไปไหม
ปะคู่เกียร์
แสดงว่าครูออโชคดีแล้ววันนั้นได้เข้าฟรี
ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสนามหลวงเด้
สนามหลวงที่
นี่สนามหลวงที่มีการจัดงาน
ที่พ่อ อ๋อที่พ่อหลวงขึ้นมาโบกมือโบกมืออย่างนี้ใช่ไหม
โมเมนโมเมนฝั่งนี้ก็จะเป็นสนามหลวงที่
ไม่เมนหรอ
บอนเมื่อกี้อันอาย
มีการ
อ๋อ
ถวาย
เพิ่นเว้าให้ฟังอันนี้มันจะมี
อ๋อ
นี่จะ
อ๋อ
ประตูที่เขาเปิดออกมา
เป็นสนามหลวง
โอ้อันนี้เขาเอิ้นว่าสนามหลวงหน่อยเนาะ
อ๋อ
ถูกต้องแล้วสนามหลวง
ใช่
ปะ
พี่เบิ่งนี่หน่อยนึงกูแกยังบ่เคยเห็นแค่อยู่นอกก็ดีใจแค่น่ะ
เห็นด้านนอกก็ดีใจ
งามงาม งามสุดเนาะ
สุดโคตรงามเลยเกียร์ถ้าได้เข้าไปในสุดงามงามสุดๆเลย
ปะ
ไปเลย
อ๋อ เงินมีสำได้ก็ขอคนไอ
ฮะ
มางานนี้โดยเฉพาะ
<laughs> ขอออกมาเลย
มุมนี้วิวนี้จะเห็นได้ชัดเด็กวัว
เอาอุโมงค์นี้เข้าไซไปทางได้นะอุโมงค์นี้
อุโมงค์อันใดเกียร์
อุโมงค์นี้คืออุโมงค์ใต้ดินเด็กคูเกีย
อุโมงค์ใต้ดินเดินเดินได้เหรอ
อุโมงค์ใต้ดิน
คือคนไทยมันจะสร้างไว้ปกติแล้วนักท่องเที่ยวจะเดินทางมาจากท่าที่จอดรถเนี่ยจะข้ามถนนนะก็จะเป็นภาพที่ไม่สวยงามและจะเกิดอันตรายคนไทยมันก็จะสร้างอุโมงค์เพื่อจะเป็น
อ๋ออุโมงค์
จุดที่เชื่อมต่อไปยังประตูทางเข้า
แต่ว่าอุโมงค์นี่อุโมงค์ที่คนเดินไม่ใช่อุโมงค์รถใช่ไหม
อุโมงค์คนเดิน
อุโมงค์คน อ๋อน่ะอ๋อ
ไป
บ้าเกียร์นี่คือประเทศไทยมีทั้งอุโมงค์คนเดิน
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
ปะลงไปครูเกียร์เดี๋ยวพาคุณครูลงไป
ลองไปเลยลองไปเลยอ๋อไปเบิ่งเลย
อ้าวลง
หรือจะไปลงบันไดเลื่อน
คุณได้เลื่อนเอาแล้วอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ฝั่งนั้นไปบันไดเลื่อน
นี่เอา
เกียร์
พาครูเกียร์ไปนั่งบันไดเลื่อน
คันไดเลื่อน
ครูเกียร์
ครูเกียร์หยุดอยู่หันเอ้า
ครูบอบันไดเลื่อนเนี่ยเคยเห็นอยู่ใส่เคยเห็นในห่างกันบอ
ก็อยู่ในห้าง
มือนี้เห็นบันไดเลื่อนกลางแจ้ง
กลางแจ้ง
เมื่อกี้ครูเกียร์ไปยืนถึงเลยเบิ่งอยู่หัน
อันอ๋อครัวปะเธอไปทำอะไรอ๋ออย่ารีบไปเดี๋ยวฉันดูที่นี่คืออะไรเหรอทำไมคันไดเลื่อนอยู่ตื้นจัง
แบบมันอยู่บนแป้นสินะครูเกียร์ไปยืนทางงงเลย
<laughs> ว่า อ๋อ เกียร์ให้มาเหรอ
นอกจากบันไดเลื่อนแล้วยังจะมีลิฟต์เด้
อ๋อ
ลิฟต์กลางแจ้งคือลิฟต์นี้สามารถใช้สำหรับผู้ทุพพลภาพ อย่างเช่นผู้พิการทางแขนขาเนี่ย
อ๋อ บอกว่า
คนชราหรือขนของลงไปจัดงานพิธีด้านล่าง
อ๋อเจ้าบ่ฟ้าไปค่อยจิเบิ่งอยู่นี้ก่อนอันนี้คือว่าเขาเฮ็ดคันไดเลื่อนอยู่นี่เขาเข้าไปเฮ็ดหยังอยู่รูปนี้
ต้องไปพิสูจน์ครูเกียร์
เดี๋ยวในใจไปสัมผัส
นี่เห็นไหมเห็นบอมีนักท่องเที่ยวโผล่ขึ้นมาดิ
อ๋อ
มันจะขึ้นมาทางนี้เห็นบอ นี่
เข้าไปสัมผัสเลยตอนนี้
เป็นยังไงล่ะขนาดตอนที่ครูเกียร์ยังไม่มาเมืองไทยนะครูเกียร์หลงรักเมืองไทยหัวปักหัวปั๊มตอนนี้ครูเกียร์ได้มาเห็นจริงๆแล้วครูเกียร์ยิ่งรักเลย
นี่อีกหนึ่งความตื่นเต้น ครูเกียร์ ถ้ามาแล้วเราต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนเด้
แบบชอบใหญ่เลย
ฝั่งนั้นจะเป็นศาลหลักเมืองแล้วก็จะเห็นกระทรวงกลาโหม
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราลงไป
ลงไปที่นี่ก่อน
อุโมงค์
ไปนี่น่ะ
ครูเกียร์ อุโมงค์อีกลองเบิ่งเคยลงบันไดเลื่อนบ่
อุโมงค์ เคยลงคันไดเลื่อนในห้างแต่ยังไม่เคยได้ลงที่ กลางแจ้งอย่างนี้เลยเราต้องไปลองแล้ว
ไป ด้านล่างมีห้องน้ำเด้
ยัง ไม่เคยลง
<laughs> กลางแจ้งแบบนี้ไม่เคยไปเลยอ่ะเดี๋ยว
เอาละวันนี้คุณครูอคุณครูเกียร์นะตั้งใจเดินทางมากวันนี้ครับ
เกียร์ปิดคลิปก่อน
เป็นครั้งแรกในชีวิต ระวังเด้อตกเด้อ
เคยไปแต่อุโมงค์แบบอัน ในห้างในตลาดหนนะอันนี้บ่แม่น
แบบไหน
โดย
กับอันคันไดเลื่อนหนนะมันนี่ ลงคันไดเลื่อนแบบกลางแจ้ง
สิ่งที่สำคัญเลยจะมีห้องน้ำด้วยครูเกียร์ ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำ ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ถือได้ว่าเป็นวันสำคัญเลยเนาะพี่น้องเนาะ ที่คุณครูนะฮะจากลาว หรือว่าสาวลาวนะฮะ น้องอ้อตั้งใจเดินทางมาเลยพี่น้องเอ๋ยนะ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับ ມື້ນີ້ບ່າວໂບ້ເອງໄດ້ມີໂອກາດ ແລະ ໄດ້ມີບຸນວາສະໜານະ ที่จะได้มาชมขบวนเรือพยุหยาตราชลมารคทางเรือนะครับพี่น้องครับ ສາວລາວເພິ່ນກໍຖືວ່າປະທັບໃຈນະທ່ານຜູ້ຊົມນະ ປະທັບໃຈ ເພິ່ນກໍຢາກຖ່າຍຮູບ. ດຽວผมถือให้ ຄູອ້ອ เนี่ยเนาะ ถือให้ ຄູອ້ອຄືບໍ່ພານັກຮຽນມານຳ?
ນັກຮຽນມານຳບໍ່? ນັກຮຽນຢາກມາ ຢາກມາອ້າຍ.
พานักเรียนมานำ เดี๋ยวเราให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปด้วยเด้อ แบ่งกันถ่ายเด้อ ຄູອ້ອ ຝັ່ງໃດມີຫ້ອງນ້ຳເດ? ຄູເກຍໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກ່ອນ ໄປເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວຈະຖາມຄວາມຮູ້ສຶກວ່າຫ້ອງນ້ຳເມືອງໄທເປັນຈັ່ງໃດ ເສຍເງິນບໍ່?
ເຄີຍໄດ້ຍິນອັນ ຕອນນັ້ນໄດ້ຍິນເອື້ອຍເຂົາວ່າ ປ້າ ຫ້ອງນ້ຳເຂົາສະອາດສະອາດ ໄດ້ໄປຫ້ອງນ້ຳມາ ແລ້ວກໍໄປຮອດຫ້ອງນ້ຳເຂົານະ ດີເອົາຜ້າປູບ່ອນນອນໄປນອນເຝົ້າວ່າຊັ້ນ.
ໄປມາຕອນນັ້ນ
ບໍ່ ອັນເອື້ອຍເຂົາຢູ່ລາວນີ້ແຫຼະ ເຂົາວ່າໄປເຫັນຫ້ອງນ້ຳເຂົາສະອາດແທ້ວ່າ ໄປຮອດຫ້ອງນ້ຳແລ້ວກໍເອົາຜ້າປູບ່ອນນອນໄປນອນ.
ໄປ ຄູອ້ອໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳແລ້ວມາເລົ່າຄວາມປະທັບໃຈສູ່ຟັງໃຫ້ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປ. ກໍຖືວ່າໄດ້ພາຄູອ້ອມາເຫັນ ແລະ ສຳຜັດເນາະພີ່ນ້ອງນະ. ຝາກຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄູອ້ອນຳແດ່ເດີນະຮະ ແລະ ບ່າວໂບ້ໂຊລ່າສຽງແຄນລາວນະ. ຄລິບນີ້ນະ ຝາກຕໍ່ໄປ EP ໜ້ານະຮະ ວ່າບ່າວໂບ້ຈະພາຄູອ້ອໄປຊົມເຮືອນະຮະ ຊົນລະມາດທາງເຮືອສຸພັນນະຫົງນະຮະ. ມື້ນີ້ຝາກຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວໂບ້ຂໍອະນຸຍາດລາໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີນະຄັບ.